สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุขูสุคนผู้ติดตาม รัฐบาล ต้องวัดบาทนี้เด้อพี่น้องเด้อบาทนี้มาเบิ่งจอจอกันพระใหญ่จอจอกันศาลาจอจอ เอาลูกงามๆกัน พญานาคกำลังทาสีกำลังพ่นสี เป็นสีงามแล้วพี่น้อง อยู่จอจออยู่ไกลๆเบิ่ง เห็นกันไกลๆจอจอเลยบาทนี่ บ่ได้เบิ่งไกล เอาภาพไปใกล้จอๆให้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ก็รัฐบาลต้องวัดเป็นของปีใหม่เลยเด้พี่น้องบาดนี้ เอาศกใส่ปีใหม่กันเลยวันที่สอง ของวันที่สองมกราแล้วพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่บาทนี่ของต้องวัด รัฐบาล บ่เป็นสามสิบคือสุปีนี่สุปีที่เป็นสามสิบมันว่าปีนี้เอาวันที่สอง เป็นมือ มือเลข รัฐบาลเฮาออก ตอนรับปีใหม่ กันเลย บ่เอาก่อนปีใหม่ บ่เอาส่งท้ายปีเก่า เอาตอนรับปีใหม่เลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เบิ่ง พญานาคกำลังงามๆพี่น้องสวยเลย นี่เบิ่งด้านหัวนี่เห็นนี่นี่ ทาสีแล้วระบายสีแล้วสร้างกำลังตกแต่ง ใกล้สีแล้วแล้วพี่น้อง ผลเบิ่ง ไกลๆไปถึงด้านหลังพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ งามเด้อพี่น้องบ้านนี้ จบสีงามแล้วใกล้สิได้ฉลองละปีหน้าอาจสิได้ฉลองปีนี้ บ่แม่นปีหกแปดเด้พี่น้องอาจสิเป็นปีหกเก้าเด้อฉลองเด้อพี่น้องเด้อกว่าสิสำเร็จหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เอาบ้านนี้ก็ไปเบิ่ง ไอ้รัฐบาลต่อพี่น้องรัฐบาล วันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดต่อเนาะพี่น้องเนาะ ต่องวดรัฐบาล มาเด้อพี่น้องป้องปลายบาทนี่ มาเบิ่งรัฐบาลต่องวดเด้อพี่น้องเด้อเป็นของปีใหม่บาทนี่ ปีนี้ว่าว่าวันที่สามสิบคือเก่าเด้อพี่น้องรอบ รอบนี้เป็นของวันที่สองเด้อพี่น้องเด้อทุกปีที่เป็นของวันที่สามสิบ ของปีเก่าอยู่แม่นว่า ปีนี้ขึ้นวันที่สองของปีใหม่เลยพี่น้อง เปลี่ยนแปลงไปแล้วเด้อ มาเบิ่งรัฐบาลต่องวดของวันที่ สองละพี่น้อง สองมกราสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งกับเบิ่ง ของต่องวด ที่ผ่านมาก่อนพี่น้อง เลขวิ่นเลขแลนเลขเคียงเลขตั้งหลักกะ รอบที่ผ่านมากะ ที่ผ่านมาก็มีศูนย์สอง วันที่สิบหกธันวาที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์สองสี่ห้าเจ็ดแปด วิ่งเจ็ดตัวเดียวพี่น้องหลุดไป เลขก็มาออกอีหยังกันละพี่น้อง จำบ่ได้ เลขออกศูนย์เก้า เจ็ดแปดหกสาม ได้แต่เจ็ดกับแปดกับศูนย์พี่น้องเขาสามตัวอยู่ แต่ว่าหังบ่อยู่นำกัน อยู่ไผอยู่มันเด่นเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะวิ่งลูดเจ็ด จับคู่กับศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด สี่ห้าเจ็ดสองแปดห้า สามตัวก็มีศูนย์แปดห้า สี่เจ็ดสอง สี่ศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ด หลุดไปหมดพี่น้องเลยบ่เขาจักอย่างเลย เขาสามตัวอยู่ดอกพี่น้องบ่แม่นบ่บ่เขาแต่ว่าหังจับคู่บ่ถือมัน ไปคนละหม่องเนาะพี่น้องเนาะ เอาปานนี้พี่น้องปีใหม่นี่แก้มือได้อพี่น้องเด้อปีหกแปดนี่ ต่องวดนี่ละขอแก้มือ ของปีใหม่เป็นจังได เขาเต็มเต็มบ่ นี่แมวก็มาเสียอยู่นี่ บาดนี้ก็มาเบิ่งของ ปีใหม่เลยเนาะพี่น้องเนาะบ่บ่หลายใหญ่ห้าง มาเบิ่งของวันที่ สองมกราเลยพี่น้อง ของปีใหม่ ต่องวดเลยพี่น้องสองมกรา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วพี่น้องบาทนี่ ของรัฐบาล รัฐบาลต่องวดพี่น้อง เบาๆหลายใหญ่ห้าง ส่ง เลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักกันเนาะพี่น้องเนาะ บนรางตั้งหลักเลขวินเลขเคียง เลขวินบนรางเคียงบนราง ตั้งหลักบนราง รอบนี้สิบ่แตกอยู่บ่พี่น้องรับตอนรับปีใหม่ บนราง รัฐบาล เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักกระศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สองสี่ ห้า ห้าเจ็ดแปด เจ็ดแปด วิ่งเลยพี่น้องวันนี้วิ่ง วิ่ง วิ่ง ศูนย์ ห้าวิ่งสองตัวพี่น้องบ่เอาตัวเดียวแล้วบานนี่ ศูนย์ห้าลูด ตัวเดียวไม่เอาแล้ว ศูนย์ห้าลูด หลุดศูนย์หลุดห้า เด่นห้า ล่องศูนย์พี่น้อง จับคู่ จับคู่เลยพี่น้องบาทนี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขันบ่มักปู อันนั้นให้เลขวิ่นก็จับเอาเด้อพี่น้องเด้อ จับเลขวิ่นเอาก็ได้ไปหมุนไปจับเอาฮื้อแลนเขาวิ่นเลยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ซั่นก็เอาไปแยกจับคู่ แยกสองตัวจับคู่มัก จังได้ก็จัดเอาพี่น้องให้วิ่นแล้ว แต่ว่าปูสิจับคู่ให้อยู่ถ้าบ่มักนะพูดถึงถ้าบ่มัก ให้ไปจับเอาเองก็ได้ ไปจับไป ตั้งกันเองก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เลขจับคู่ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ปล่อยมาหลายมือแล้วพี่น้องบ่ได้เอาออกตองวด เอาแตะเล่ากับห้าน้อยกันอยู่ศูนย์ห้า ห้าสอง เสียวลงให้หมดสุดไล่กันนั่นล่ะพี่น้อง มีแตกอยู่เด้อพี่น้องหังบ่ได้เอา หลังหวยออกให้เบิ่ง มีแตกหลายสำนักอยู่มีแตกหลายหลายสุดหลาย นั่นอยู่ ห้าสอง เจ็ดสอง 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 เจ็ดสี่
แปดห้า สามตัว สามตัว เอามานี่นะพี่น้องเนาะเอาไว้นี่แปด แปด ศูนย์ห้า ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดห้า แปดห้า กลุ่ม ไม่มีผู้เขามาเพิ่มจักเทียพี่น้องมีแต่ซ้ำเก่า ผู้ใหม่กับว่าเขามา บ่ได้เสียเงินดอกพี่น้องเขามาโลดเขามากลุ่ม เขาฟรีๆ เห็นเขามาก็เห็นหลายรายการ หกหก หกหก เก้า สาม สี่ เก้า แปดสอง สอง สาม แปด เอามาดิสิเด้ กลมมาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลต้องวด ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลต้องวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลข วินเลขเคียงเลขตั้งหลักพี่น้องเลข หมุนเลขวิน สองศูนย์สองสี่ห้าเจ็ดแปดพี่น้อง เลขวิ่งรูด ศูนย์กับห้า เด่นห้าล่องศูนย์ จับคู่ ศูนย์สี่ ล่อง ศูนย์ห้ากลมเด่นศูนย์ห้าฟันศูนย์ห้าพี่น้อง สองห้าสองล่อง เจ็ดสองกะล่อง เจ็ดสี่กะล่อง แปดห้ากะล่อง สามตัว ศูนย์แปดศูนย์ห้าเด่น ศูนย์แปดห้าล่อง เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันวันที่สอง ตอนรับปีใหม่ กันพี่น้องว่ามันส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่กันนี่ตอนรับปีใหม่เลยปีนี้ ทุกปีสิอยู่วันที่สามสิบมันว่าที่สามสิบธันวา ปีนี้ใหญ่ไปวันที่สองมกราพี่น้อง เอาทบทวนอีกเทียหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพื่อพี่น้องผู้ มาทีหลังมาท่านเข้าใจ รัฐบาลต้องวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง เลขเคียงเลขวิ่งเลขตั้งหลักก็มีศูนย์สองสี่ ห้าเจ็ดแปดวิ่ง ศูนย์วิ่งหารูด เด่นหาล่องศูนย์ จับคู่ศูนย์สี่ล่อง ศูนย์หาเด่นฟันธง หาสองล่อง เจ็ดสองล่องเจ็ดสี่ล่องแปดหาล่อง สามตัวกะ แปดศูนย์หาฟันเลย ศูนย์แปดหาล่อง เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะ ให้โศกมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อลำลำเรื่อยๆกัน ตอนรับปีใหม่กันพี่น้อง เป็นปีใหม่เป็นปีโศกปีไส้เนาะพี่น้องเนาะ วันที่สองปีใหม่นี่เป็นปีรับโศกรับไส้ รับเงินรับทอง ให้เงินน่องทองไหลได้พี่น้องเด้อปีใหม่ปีหกแปดทุกผู้ทุกคนบ่เก็บบ่จน ปีใหม่ไป บ่ให้เก็บบ่ให้จนครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข บ่มีโรคมีทุกข์มีภัยเด้อพี่น้องเด้อปีใหม่ทุกผู้ทุกคนอยู่สุขสบาย พอกันอีกเทื่อนึงกับพุละวันที่ เท่าใดแล้วพระท่านหูจักคือกันอาจจะเป็นสิบหกหรือสิหยับบ่หยับขันบ่หยับก็เป็นสิบหกแล้วพี่น้อง สิบหกมกราอีกเทื่อนึง สำหรับมื้อนี้ก็ขอรอบนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี